สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางร้าน วีโมเดิร์นคาร์ นะครับอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องนะครับ ผมมีรถยนต์เข้าใหม่เด้อพี่น้องนะครับ มีรถยนต์เข้ามาใหม่ ราคาโคตรถูกนะครับ ได้รถโตสูงพร้อมนะครับ สูงจนเทินเลยนะครับ ได้ล้อออฟโรดพร้อมเด้อพี่น้อง ได้ล้อออฟโรดราคาแค่แสนกว่าบาทเองนะครับ รถเลขไม่แค่แสนแสนกลางๆนะครับ ผมสิมานำเสนอเด้อพี่น้องเด้อเป็นรถ เจ้ามาด้านะครับ เป็นมาด้า บี ที ห้าสิบโบนะครับ เปิดแคปได้โตยกสูงโรงงานปี สองพัน สิบสอง นะครับ หรือปี ห้าห้า นะครับ ปีภาษาไทยเฮ้านะครับ เครื่องดีเกียร์ดี แอร์เย็นจนห่มผ้าเลยพี่น้องนะครับ ได้สไตล์ออฟโรดเลยนะครับ รถคันนี้นะครับ คันนี้ผมปล่อยอยู่ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเด้อพี่น้อง หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พี่น้องว่าคุ้มหรือบ่คุ้มนะครับ อ่ะ ผมสิพาเบิงชมรอบๆคันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถตัวสูงเด้อพี่น้อง ได้ล้อแม็กออฟโรดนะครับ ล้อแม็กออฟโรดนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นนะครับ สีสันผมให้ไปเลย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่สีสันเงาๆแบบนี้นะครับ สวยนะครับ ผมบอกได้ จักสีสันหาคำไหนมาเว้านะครับ มันก็สวยอีหลีพี่น้องนะครับ ได้รถตัวสูงพร้อม ราคาแค่แสนกว่าบาทนะครับ ได้รถเปิดแก๊ปได้ ได้ตัวสูงพร้อมนะครับเนี่ย ใส่กิ๊กเลยครับ มีร่องรอยในการใส่งานแน่นิดๆหน่อยๆนะพี่น้องนะครับนี่ นะครับ มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับ ผม นะครับ รถมือสองนะครับ มีบ้างนิดๆหน่อยๆนะพี่น้องบ่น่าเกลียดนะครับ เนี่ยกันชนนะครับ ที่แรกผมมีกันชนนะพี่น้องผมเบิกกันชนหน้ากันชนท้ายให้ใหม่นะครับ นี่เบิกไม่ให้เลยนะครับ สวยเลยนะครับ เบิกใหม่ให้เลยนะครับ สีสันรอบคันนี่โอ้ยงามพี่น้องนะครับ โคตรคุ้มอะพี่น้องราคาแสนกว่าบาทหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทในรถโตสูงนะครับ นะครับภายในสะอาดสะอ้านนะครับพี่น้องก็บึ้ง ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับภายในสะอาดสะอ้านเลยเด้อพี่น้องนี่ เป็นเบาะหนังเลขไม่หนึ่งแสนนะครับนี่หนึ่งแสนห้าหมื่นนะครับเจ็ดพันกิโลนะครับ พี่น้องนะครับ สวยเลย นะครับนี่เห็นบ่เพจเดิมๆนี่พี่น้องนี่ครับเพจเดิมๆนะครับหัวน็อตบ่เคยถอดบ่เคยแกะได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพเบิ่งเม็ดอาร์คฟังนี่นะครับนี่ เม็ดอาร์คนะครับสวยๆแบบนี้เลยพี่น้องนะครับบ่ บ่ชนบ่พลิกบ่คว่ำเด้อพี่น้องนะครับนี่เดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมพาชมห้องเครื่องนะครับพาชมห้องเครื่องนะครับ ได้ ได้เกียร์ธรรมดาได้พี่น้อง หกสปีดนะครับหกสปีดเครื่องยนต์ สองจุดสอง นี่ก็เป็นเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วพี่น้องนะครับภาษีหกแปดเด้อพี่น้องนะครับภาษีหกแปดนะครับ เนี่ย เครื่องแห้งๆใสๆสะอาดนั่นสิเด้อพี่น้องนะครับบ่ได้บ่ได้บ่ได้ล้างเด้อพี่น้องนี่นะครับนี่มีขี้ฝุ่นเลยนี่นะครับนี่บ่ได้ล้างบ่ได้หยังนะครับ เครื่องแห้งๆแบบนี้เลยครับ อ่าน้ำหล่อเย็น สีชมพูอองตองแบบนี้นะครับ หัวนงหัวนอตบ่ถอดบ่แกะได้พี่น้องนะครับนี่ อ่าสติกเกอร์อยู่ครบนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยพี่น้องเด้อนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟังด้วยนะครับ เดียวติดนะครับ ลูกชึ่งเลยนะครับเดียวติดชึ่งนะครับนี่ เสียงเครื่องนะครับ พี่น้องมาฟังได้เลยนะครับแบตเตอรี่ผมเบิกให้ใหม่นะครับนี่แบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับ แบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับนี่การชักวัดเนี่ยนะครับบ่มีควันบ่มีไอเด้อพี่น้องนี่บ่มีควันบ่มีไอบ่มีน้ำมันกระเด็นออกนะครับ พี่น้องนะครับ มาชมฟังไส้นะครับนี่ ตากล้องยับไปพี่น้องเบิ่งใกล้ๆนะครับสวยๆนะครับรถนี่ มันงามมันอาดลาดสูงเกินเทินพี่น้องเอ้ยนะครับราคาแสนกว่าบาทเองนะครับ รถกับว่าเป็นรถมีตำหนิทำนะครับเนี่ย งามงามใสสาจังสี่เลยนะครับ เนี่ยเบิ้งเม็ดอาขางนี่เด้อพี่น้องเด้อนี่นี่เห็นบ่นะครับนี่ เดิมๆจากโรงงานเลยครับบ่พลิกบ่ขว่ำเด้อนะครับแอร์นี่ได้ห่มผ้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ แอร์ได้ห่มผ้าเอานะครับ แอร์นี่ได้ห่มผ้าเอาพี่น้องนะครับ เอาจังสี่เด้อพี่น้อง ราคาที่ผมขายเนี่ยนะครับ ผมส่งได้ทั่วไทยเด้อพี่น้อง พี่น้องบ่ต้องโอนจองนะครับบ่ต้องมัดจำผมรถไปถึงบ้านถึงหน้างานนะครับ พี่น้องค่อยจ่ายเงินนะครับ พร้อมถึงหลิมถึงรถเรียบร้อยนะครับ กับราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท พี่น้องสนใจพี่น้องเฝ้าติดต่อมาหาผมเลยเด้อนะ